สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารถเมล์ค่ะ เพราะว่าฝนตก สวัสดีค่ะ ไปเรียน warehouse ต่อ เพราะวันนี้มีฝนตกรินๆนะคะ ฝนตกปรอยๆ ก็เลยนั่งรถเมล์มาจากบ้าน เพราะสามีบังคับให้นั่งรถนางไม่ใช่บังคับหรอกนางบอกว่าต้องนั่งรถเมล์เพราะว่าเดินไปเดี๋ยวจะไม่สบายแต่ก็เลย นั่งรถเมล์มา ก็ที่ warehouse ก็เรียนปกติค่ะ ก็จะไป เออวันนี้มีอ่าพิเศษ รายการพิเศษก็คืออ่าพี่สาวที่นับถือเพื่อนที่นับถือที่เป็นรุ่นพี่ของคุณสามีเนี่ยเป็นคนอ่าปากีสถาน นางมาอยู่นี่แต่งงานกับคนปากีสถานด้วยกันแต่ก็ถือสัญชาติอังกฤษ ก็นางทำอาหารมาจะมี จริงๆแล้วเขาอ่าให้เจี๊ยบมาทำด้วยนั่นแหละ แต่ว่าพอดีว่าช่วงนั้นพาสามีไปตัดแว่นตา แล้วก็สามีไม่ไม่ค่อยสบาย ก็เลยเรื่องเครียดเรื่องกับการทำงาน ก็เลยต้องดูแลสามีเนาะก็เลยต้องดูแลเขาที่ warehouse นะคะ เราจะมาได้ตลอดเวลาก็คือ เราจะมีกุญแจเห็นไหมคะ สามารถเปิดเข้าไปได้โดยไม่ต้องรอ โดยไม่ต้องรอคนอื่นมา มา มาเปิดให้ ตอนนี้เดี๋ยวจะจะจะกดออดให้เขาเปิดให้ เพราะว่าลืมเอากุญแจ ไม่น่าถึงแล้วค่ะ ต่อค่ะ หลังจากเราเข้ามาในห้องครัวแล้วเราก็จะเปลี่ยนใส่ผ้ากันเปื้อน แล้วก็วันนี้พี่สาวนางจะทำแซนด์วิช ก็ช่วยนางทำประมาณนี้ก็คล้ายๆกับทำขายนั่นแหละค่ะ คือจะมีคนมาเยี่ยมแล้วที่ที่ warehouse เนี่ยเขาก็เลยขอทำให้คนมาทำอาหารให้นะก็เลยทำอาหารง่ายๆเป็นแซนด์วิช แซนด์วิชก็ไม่ยากคิดว่าหลายๆคนคงเคยทำก็แค่เอาขนมปังสองแผ่นโปะกันแล้วก็ใส่ไส้ไม่ยาก แต่บางคนที่เขาไม่เคยทำอาหารเขาก็ไม่ทำไม่ทำไม่เป็นก็มาเรียนกันเราจะไม่เอาตรงนี้ไอ้ที่เป็นมันที่มีหน้าเดียวอย่างเงี้ยทำแซนด์วิชนะคะ ถ้าเราทำขาย How many rupee?
One.
Okay.
ก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่นี่คือแบบคล้ายๆบ้านเราอะค่ะ ถ้าสมมติว่ามีงานอะไร เขาก็จะ อ่า จ้างผู้ที่ทำกับข้าวเป็น มา มาทำกับข้าว เขา เขาก็จะให้เงินค่า อ่า ค่าอุปกรณ์ แล้วเราก็คิดเงินไป แล้วก็ค่าแรง แล้วก็ เอาไปให้ คนที่มา มาเยี่ยมให้ลูกค้าที่มาเยี่ยมที่นี่ ประมาณนี้ มันก็ดีค่ะ เป็นหารายได้พิเศษ เพราะว่าช่วงนี้ เจี๊ยบยังไม่ทำงานเป็นเรื่องเป็นราว นี่แหละ ก็มีพี่สาวคนนี้ที่น่ารัก ที่ ช่วย support เพราะว่าวันนี้เราอยู่กันสองคน ได้ขนมปัง บางคนเขาก็กินขนมปังอย่างเงี้ย เขา มันค่อนข้างจะมีประโยชน์ บางคนเขาก็ไม่กิน ขนมปัง ที่มันเป็นสีขาวล้วนๆ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเป็น ทำมา ผลิตมาจากข้าวคนละอย่างอะไรอย่างเงี้ย บางคนที่ชอบ healthy ชอบอะไรก็ ก็จะกินขนมปังแบบ สีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ค่อยพูดสัน ไม่ค่อยสันทัดเรื่องขนมปังเนาะ ก็เลย เนี่ยสองแผ่นประกบกันอย่างเงี้ย ก็เรียงกันไว้ อยู่บ้านเราก็กินข้าวเหนียว อาหารประจำบ้านเราก็กินข้าวเหนียวเนาะ ที่นี่ก็ขนมปัง บ้านเราก็สิมีข้าว สีขาวกับข้าวไรเบอรี่ข้าวอันนี้ขนมปังก็จะเป็นแบบ สีขาวกับสีน้ำตาลประมาณนี้ค่ะ สามีก็ไม่กินขนมปังสีขาวสีขาวนะ สามีก็จะกินสีน้ำตาลแต่คุณย่ากินสีขาว อยู่บ้านเดียวกันกินขนมปังคนละอย่างเจ๊ก็ไม่กินขนมปังเท่าไหร่ อาทิตย์หนึ่งจะกินครั้งหนึ่งจะกินข้าว นี่ที่เราใส่ตู้เย็นไว้ เราจะอ่าน ซื้อมาจาก Sainsbury's เขาก็จะบอก How much Ruby for one this?
All?
No, for one packet like this. How much?
Uh, sixty-five pounds.
อ๋อไม่แพง sixty-five pence นะประมาณสี่สามสิบกว่าบาท บ้านเราอ่ะสามสิบกว่าบาท ขนมปังอะถูกที่สุดแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนหน้าตาแซนด์วิชนะคะ เดี๋ยวดูหน้าตาแซนด์วิชกัน เอาไว้ก็จะเตรียมขนมปังให้นางเนี่ยใส่หน้ามันหน้ามันไว้ เตรียมไว้ให้นาง ไส้ก็มี มี have tuna right Ruby?
Fi- Uh, chicken.
Oh, chicken มีไก่ เป็นไส้ไก่ แล้วก็แครอท and carrot right Ruby? Carrot.
Sorry?
Carrot.
Yeah, carrot, chicken,
And
cabbage,
cabbage and sauce is
uh, and uh, mayonnaise.
Mayonnaise อ๋อ มายองเนส อันนี้เป็นหน้าหน้าอย่างนี้ เตรียมไปเรื่อยๆ ทำไม่ยากนะคะแซนด์วิช คือช่วยนางมาเป็นลูกมือให้นาง เพราะนางรับรับออเดอร์มา รับงานมา จริงๆแล้วพี่สาวนางย้ายมาอยู่ นางซื้อบ้านใหม่ หลังที่สองอยู่ อ่า ไม่ใช่ย่านนี้แล้ว จริงๆเขาไม่ให้ใช้ครัว แต่ว่าเราพอดีเรายังเราอยู่ย่านนี้ เราก็ใช้ครัวได้ปกติแล้วนางก็เลยให้เรามาช่วย Uh, if we sell how much for one sandwich, Ruby?
Sorry?
If we sell how much for for one sandwich?
Uh, to make or sale?
To sell.
Sale, three pound fifty.
Three pound fifty. อ๋อ แค่อันทำอย่างเงี้ยง่ายๆอย่างเงี้ยสามสามปอนด์ห้าสิบนะคะพี่น้องค่ะสามปอนด์นี่ก็ประมาณคูณสี่สิบสามสี่สิบสามบาทเข้าไป แล้วก็ห้าสิบเซนต์ก็ประมาณอีกนั่นแหละสามปอนด์ห้าสิบสามปอนด์ครึ่งก็คูณเข้าไปสี่สิบสามคิดเอาว่าเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยกว่าบาทกับสองร้อยอ่ะการจะทำง่ายๆใช่ไหมคะ <coughs> เตรียมหน้าเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือการเตรียมหน้าทีนี้เราก็ใส่ถุงมือ ทุกอย่างต้องสะอาดนะคะใส่ถุงมือแล้วเราก็กลับด้านนะคะทำง่ายๆมีเทคนิคทำทีเยอะ แล้วก็มามากลับ กลับด้านเห็นไหมคะเนี่ยเราจะมากลับด้านกันเห็นไหมคะทำทีละเยอะๆมันทำประมาณนี้ ครั้งแรกค่ะที่ทำตลกนะคะ มีแฟน ส่วนมากรู้จักแต่คนต่างชาติ แต่ทำแซนด์วิชไม่เป็น นี่ค่ะครั้งแรกจริงๆ ก็จะประมาณเนี้ย แค่นี้ก็สามปอนด์ห้าสิบประมาณสี่สามสิบสองร้อยสามสิบร้อยสี่สิบบาท ก็ทำไม่ยาก ต่อชิ้น เสร็จแล้วค่ะ อาหารวันนี้ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือสลัด
Malik,
Yes.
put spoon,
Okay.
put spoon and bring back, please.
Okay.
Okay? Yeah, put spoon, bring it back.
จะจะบอกรสชาติมันนะคะ ลืมบอกว่ารสชาติมันก็สำหรับแซนด์วิชเรารู้กันอยู่แล้วเนาะแล้วนี่ก็จะเป็นยำคล้ายๆยำมะม่วง เอ่อ คล้าย ๆ ส้มตำนั่นแหละ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือส้มตำ แต่ว่าเขาใช้มะม่วง แครอท อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมี ช ชีส มี อ่า ผลไม้หลากหลาย คล้าย ๆ กับเป็นอาหาร อ่า เขาเรียกว่าอะไร อาหารคลีน อาหาร อ่า สุขภาพ ทานได้แบบสบาย ๆ อะ ใครลดน้ำหนัก อืม เพราะว่าทุกอย่างมีแต่แบบ ส่วนมากก็จะเป็น เน้นเป็นผลไม้ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นส้มตำ คล้าย ๆ ส ไม่ใช่ส้มตำนะคะ แต่คล้าย ๆ ส้มตำ ก็คือมะม่วง แครอท แล้วก็ใส่ อ่า พริก พริกที่ไม่เผ็ด พริกหวานอะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ จะมี อ่า คู Cucumber คือแตงกวา ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็จะใส่กับซอสของที่ของพี่รูบี้เอง ก็คือซอสของปากีสถาน รสชาติแบบประมาณเนี้ย อาหารก็จะออกรสชาติประมาณนี้ค่ะ เจี๊ยบก็ไม่รู้ว่าจะบอกรสชาติยังไง เพราะว่าเราก็ไม่ใช่ อ่า คนปากีสถานเนาะ เอาเป็นว่าก็อร่อยระดับหนึ่ง อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลก์ กดแชร์นะคะ ไว้คลิปหน้าจะจะลงอะไรเรื่อยๆที่น่าสนใจ สำหรับคลิปนี้สวัสดี